เห็นแล้วใจบางมาก สองพันยี่สิบเอ็ด Isuzu mu-X สวยขนาดนี้เลยหรือ อีกไม่กี่อึดใจ เราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของ All New Isuzu mu-X ที่มีการออกแบบดีไซน์ตัวถังใหม่ทั้งหมด ลดความเหลี่ยมกล่องเมื่อเทียบกับ mu-X รุ่นปัจจุบัน และพร้อมกันนี้ Isuzu ก็กำลังปรับแนวทางการสื่อสารภาพยนตร์โฆษณาใหม่ไปสู่กลุ่มลูกค้า Generation Y และ Z มากขึ้น ด้วยการทำโฆษณาให้มาเป็นแนวหนัง Marvel เต็มๆ เพราะ Isuzu คงรู้ดีว่ากลุ่มลูกค้า Gen X และ Silent Generation ฝังหัวกับแบรนด์ Isuzu เป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว และนี่ก็คือภาพ render ของ All New Isuzu mu-X จากเว็บ โคเลซ่า ดอท อาร์ ยู ประเทศรัสเซีย ทำให้เห็นกันว่ามันเป็นเช่นไร โดยรวมของ All New Isuzu mu-X จะเป็น พี พี วี แนวสปอร์ต แตกต่างจากคู่แข่งพลิกภาพลักษณ์ที่พยายามทำแนวหรู แต่สุดท้ายก็โดน Fortuner และ Pajero Sport ตีกระจาย มีการออกแบบด้านหน้าใหม่ที่แตกต่างจากกระบะ ดีแม็ก ปัจจุบัน เพียงแต่ดีไซน์ signature ยังเห็นได้ชัดอยู่นั่นเองครับ สิ่งที่ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้นก็คือการออกแบบกรอบกระจกห้องโดยสารตอนที่สามแบบเล็กลู่ลง ข้อดีคือทำให้ตัวรถดูวัยรุ่นขึ้นมาก แต่คาดว่าน่าจะมีข้อเสียคือบรรยากาศห้องโดยสารแถวที่สามอาจอึดอัดขึ้นเล็กน้อย ขอภาวนาว่าแถวสามจงนั่งสบายกว่าเดิม และโปร่งกว่าเดิมด้วยทีเถอะ พบกันจริง All New Isuzu mu-X วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม โดยถ่ายทอดสดพร้อมการเปิดตัวทั่วประเทศตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นาฬิกาเป็นต้นไป ที่ Facebook Isuzu mu-X YouTube Isuzu Thailand Channel และ ไลน์ at at Isuzu Thai หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ